สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ สามยอดวาไรตี้ค่ะ รายการที่จะจุดประกายไอเดียนะคะ ให้คุณเนี่ยได้รอบรู้เท่าทันทุกสถานการณ์เลยค่ะ อยู่กับดิฉันเป็นเพลงทิตาสมพลรัตน์นะคะ คุณผู้ชมสามารถรับชมรายการ สามยอดวาไรตี้ได้ สอง ช่องทางด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางออนไลน์ ทั้งทาง Facebook แล้วก็ YouTube เลย หรือจะรับฟังจากสถานีวิทยุกระจายเสียงเสียงสามยอดกองบังคับการปราบปรามก็ได้เช่นกันค่ะก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องขอสวัสดีทักทายคุณผู้ชมคุณผู้ฟังจากทุกช่องทางกันด้วยนะคะ ใครที่มีคำถามตรงไหนนะคะ รับชมผ่านทางออนไลน์อยู่ สามารถที่จะคอมเมนต์กันมาได้ หรือว่าอยากจะให้เรามาแชร์เรื่องราวข้อมูลดีๆเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ ก็สามารถพิมพ์มาบอกกันได้เลยค่ะ แล้วช่วงนี้เนี่ยก็ช่วงปลายปีใกล้วันหยุดยาวใกล้วันปีใหม่แล้วนะคะ เพลงเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงจะมีแผนวางแผนที่จะไปท่องเที่ยวตามจังหวัดต่างๆนะคะ หรือว่าวางแผนที่จะกลับภูมิลำเนานะคะ แต่ว่าในช่วงเทศกาลหรือว่าช่วงวันหยุดยาวต่างๆเนี่ยหลายๆคนที่จะต้องขับรถใช้ถนนทางหลวงเนี่ยนะคะ แล้วเกิดว่าเออรถมันติดหรือว่าขับรถเป็นเวลานานๆทางไกลเนี่ยอาจจะมีความเหนื่อยล้าง่วงนอนบอกเลยว่าอย่าฝืนนะคะ แต่เอ๊ะถ้าเกิดว่าจะจอดพักจอดนอนตรงไหล่ทางก็อาจจะไม่ปลอดภัยนะคะ วันนี้ค่ะเพลงมีเรื่องราวดีๆนะคะ อยากจะมาแบ่งปันกันนะคะ เป็นห้องพักฟรีค่ะ มีทั่วไทยเลยนะคะ เดินทางไกลหยุดพักได้ที่ตำรวจทางหลวงค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะได้รับเกียรติมากๆเลยนะคะ จากพลตำรวจตรีเอกราชลิ้มสังกาศ ผู้บังคับการตำรวจทางหลวงนะคะ จะมาเป็นผู้ให้ความรู้กับเราเรื่องนี้ สวัสดีค่ะผู้การค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยคำถามแรกค่ะผู้การ เพลงเชื่อว่าหลายๆคนก็อยากทราบเหมือนกับเพลงนะคะ ว่าเอ๊ะตำรวจทางหลวงเนี่ยบริการประชาชนได้เรื่องอะไรบ้างอะคะ
ก่อนอื่นต้องบอกนะครับ เรามีความขวัญนะครับ ความขวัญของเราเนี่ยเราบอกว่าตำรวจทางหลวงห่วงใยทุกชีวิต
โอ้โห
เป็นมิตรทุกเส้นทางนะครับงั้นในความขวัญเราก็จะบอกอยู่แล้วว่า
ค่ะ
ทุกอย่างที่เราทำเนี่ยเราทำเพื่อพี่น้องประชาชนด้วยความห่วงใยจริงๆนะครับ
อื ม
เราเองเนี่ยเรารับผิดชอบทางหลวงทั่วประเทศ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรนะครับ
ค่ะ
เราดูแลพี่น้องประชาชนตลอดทั้ง สามร้อยหกสิบห้า วัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามร้อยหกสิบห้า วันนะครับ
อืม
ในส่วนของโครงการที่พักพักฟรีเนี่ยนะครับที่เมื่อกี้เราคุยกันเนี่ยจริงๆมันเกิดมาจากสาเหตุนี้ครับว่าสถิติการเกิดอุบัติเหตุบนทางหลวงนะครับในช่วงหลายๆปีที่ผ่านมานะครับสาเหตุที่เป็นปัจจัยอันดับสามแต่กำลังจะมีเทรนด์หรือมีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้นนั่นก็คือการขับรถแล้วหลับใน
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อเพราะว่าเหนื่อยล้าจากการที่ ใช้รถใช้ถนนเป็นเวลานาน ขับรถทางไกลเป็นเวลานานๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วร่างกายก็เพลียด้วยอืม
ครับ แล้วส่วนใหญ่เนี่ยเกิดจากผู้ขับขี่ในลักษณะที่เป็นรถกระบะนะครับหรือว่าเป็นหมู่คณะ
ค่ะ เอ่อไปกันเป็นครอบครัว
นะครับที่มีการเดินทางในระยะทางไกลนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยนะครับเรามาวิเคราะห์สาเหตุได้ว่าเอ๊ะทำไม
อืม ค่ะ
ทำไมเขาถึงไม่จอดพักทำไมเขาถึงไม่เปิดห้องพักในขณะที่เหนื่อยล้า
เออ อ้อ ค่ะ เพราะอะไรคะ
สาเหตุประการที่หนึ่งก็คือว่านะครับเนื่องจากว่าหนึ่งเขาไม่ต้องการเสียค่าที่พัก
อ๋อ
ถูกไหมฮะไปกันห้าคนสิบคนบางทีไปกันเอ่อเป็นหมู่คณะ
ถ้าต้องเปิดห้องก็อาจจะต้องเปิดหลายห้องอืมก็จะสิ้นเปลืองอืม
ใช่แน่นอนเปิดหลายห้องจะเอารถไปจอดนอนในปั๊มน้ำมัน
ค่ะ ก็ไม่ปลอดภัย
ก็ มันก็ไม่ปลอดภัยแล้วก็ในช่วงเทศกาลนะครับ
ค่ะ เออ คนเยอะด้วยอืม
คนมันก็เยอะมันก็จอดยาก ดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าในหน่วยบริการตำรวจทางหลวง
ค่ะ
เราเนี่ยมีสองร้อยหนึ่งแห่งทั่วประเทศนะครับกระจายอยู่ทั่วประเทศเลยนะครับสองร้อยหนึ่งแห่ง
สองร้อยหนึ่งแห่ง เออ อันนี้เป็นเรื่องที่หลายๆคนไม่ทราบเนาะ
นะครับ นะครับหน่วยบริการตำรวจทางหลวงเนี่ยจริงๆมันเหมือนโฮมออฟฟิศนะครับถ้าเราจะเปรียบเทียบอย่างนั้นเพราะตำรวจเราเนี่ยก็จะกินนอนปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่นั่นตลอด
ค่ะ อ๋อ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยแล้วก็ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันแต่ละกะเข้ามา
คือสมมุติว่าเราขับรถไปเนี่ยค่ะ ในทางหลวงเราจะสังเกตได้ไงคะว่าตรงไหนเป็น เป็นจุดบริการประชาชนของตำรวจทางหลวง
หนึ่งเลยมันก็จะมีป้ายนะครับที่เขียนว่าหน่วยบริการตำรวจทางหลวงสองเนี่ยที่สังเกตเห็นได้ชัดมันจะเป็นอาคารที่แปลกกับเขาก็คือสีจะแดงนะครับคาดเหลือง
อืม อ๋อ ก็คือเด่นเลย
แดงคาดเหลืองนะครับแดงคาดเหลืองแต่เนื่องจากที่ผ่านมาอย่างที่เรียนนะครับว่าเราเองเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ประชาสัมพันธ์หรือหาช่องทางให้กับพี่น้องประชาชนได้ดีมากนักโครงการห้องพักเนี่ยเรามีมาตั้งนานแล้วนะครับมีมาตั้งนานแล้วเพียงแต่ว่า
อ๋อ ค่ะ อืม เหรอคะ กี่ปีแล้วอะคะ
จริงๆจริงๆเนี่ยผมบอกได้เลยว่าหลายสิบปีละ
โอ้โห
หลายสิบปีแล้วแต่ผมเป็นตำรวจทางหลวงนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง เราก็มีอยู่แล้ว
อ๋อ
นะครับเพียงแต่ว่าการที่ประชาชนพี่น้องประชาชนเข้ามาใช้บริการในช่องทางต่างในสมัยก่อนกับสมัยนี้มันไม่เหมือนกันแต่ก่อนเราก็
ไม่ค่อยทราบอืม อืม
ใช้ใช้เฉพาะการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ทางสื่อนะครับวิทยุอะไรต่างแต่ในนี้ทางโซเชียลมีเดียมันเยอะ
ค่ะ อ่ายุคนี้มีออนไลน์แล้ว
นะครับ เราถึงเลยว่ามามองตรงนี้นะครับว่าจะเป็นสิ่งที่จะช่วยแก้ปัญหา
ค่ะ อืม
นะครับในเรื่องของอุบัติเหตุต่อพี่น้องประชาชนได้ในเรื่องของการที่ขับขี่ในร้านแล้วหลับในเราจึงจัดสรรนะครับแบ่งพื้นที่ในหน่วยบริการของเราเนี่ย
อืม ค่ะ
มาเป็นที่พักของประชาชน
อ๋อ
นะครับ ที่พักหนึ่งหรือหน่วยบริการหนึ่งอาจจะมีสองเตียงสามเตียงสี่เตียงก็คือเป็นเล็กๆนะครับเป็นเล็กๆเท่าที่เราเราที่จะทำได้
เป็นกี่ห้องอะคะ ถ้าถ้าแต่ละพื้นที่
ก็แล้วแต่ครับบางหน่วยเนี่ยมีห้องเดียวสองเตียงบางหน่วยมีสองห้องสี่เตียงนะครับซึ่งเดี๋ยวเราสามารถที่จะตรวจสอบและเช็คได้ทางออนไลน์เลยว่า
อ๋อ แล้วแต่ อ๋อ อ๋อ อืม
หน่วยบริการนี้ยังมีห้องพักว่างไหมมีกี่เตียงที่ว่าง
อ
นะครับแล้วการเข้าพักเนี่ยเราก็จะให้พักทีละครอบครัวคือเราไม่ให้พักปะปนกันไม่ใช่เตียงเดียวมีใครก็ไม่รู้จักมานอนร่วมกันนั่นคงไม่ใช่
ืม ค่ะ อ๋อก็คือต้องแยกห้องเรื่องของความปลอดภัยด้วย
ครับ
ตอนนี้ก็มีโรคระบาดด้วย
ครับรวมถึงมาตรการในการป้องกันโควิดอีกเช่นกันนะครับในช่วงนี้ที่เราเสริมเติมเข้ามานะครับ
ค่ะ อ่ามีมาตรการยังไงบ้างคะ
ก็หนึ่งก็คือในเรื่องของการแสดงการฉีดวัคซีนต่างๆนะครับรวมถึงมีการตรวจ
ค่ะ
เอ ที เค ในหน่วยบริการก่อนที่จะเข้าพักรวมถึงในเรื่องของการทำความสะอาดการเปลี่ยนผ้าปูที่นอนปลอกหมอน
อืม อืม
นะครับหลังจากที่ผู้เข้าพักได้ออกไปแล้วนะครับตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขเลย
ค่ะ
และที่สำคัญคือเราพักฟรี
โอ้โฮ โอ้
เราให้พักฟรี
กำลังจะถามเลยค่ะว่า เอ๊ะ ดูแลดีขนาดนี้เท่าไรเสียเงิน
ครับไม่ต้องฮะเราเราให้พักฟรีนะครับและอีกอย่างหนึ่งที่ที่ท่านจะได้นะครับถ้าท่านพักหมายถึงค้างคืนนะครับ
เท่าไร ค่ะ
เราเองในหน่วยบริการเนี่ยเรามีโครงการในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงบางหน่วยบริการก็เลี้ยงไก่บางหน่วยบริการก็ปลูกผักนะครับ
ค่ะ อ๋อ
เลี้ยงปลา
อะฮะ
นะครับฉะนั้นในช่วงเช้าเนี่ยท่านอาจจะเดินไปทางแปลงผักหลังหน่วยบริการเก็บผักสดมาทำสลัดมาทำอาหารทานได้
โอ้โฮ พักดีกินฟรีมีเกียรตินะคะคุณผู้ชม <chuckles>
ใช่ครับ นะครับตรงนั้นเพราะฉะนั้นก็ก็อยากจะเชิญชวนนะครับอยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับมาลองใช้บริการเราดูถึงแม้มันจะไม่ใช่เทียบกับโรงแรมระดับสามดาวสี่ดาว
อืม อืม ค่ะ
นะครับแต่เชื่อว่าความอบอุ่นนะครับและความปลอดภัยนะครับมีให้กับพี่น้องประชาชนอย่างเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอน
โอ้เชื่อว่าความปลอดภัยต้องอันดับ หนึ่ง แน่นอนนะคะ เพราะว่าอยู่ต
ครับ
ตำรวจทางหลวงเลย
เพราะเพราะไม่มีโรงแรมที่ไหนนะครับที่จะมีตำรวจนอนเฝ้าท่านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับของเราเนี่ยเรามีตำรวจนอนเฝ้าท่านตลอด
<laughs>
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพราะฉะนั้นเรื่องความปลอดภัยนะครับในชีวิตทรัพย์สินมีมีฮะร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ อ๋อ แล้วอย่างงี้ถ้าเกิดว่าบางครอบครัวมีสัตว์เลี้ยงล่ะคะ
เราไม่ได้จำกัดนะครับเราไม่ได้จำกัดเพราะอย่างที่เรียนว่าเราไม่ได้เชิญโรงแรม
อ๋อ อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านพักอยู่ครอบครัวเดียวท่านจะเอาสุนัขมาจะเอา
ืม ค่ะ
แมวมาน้องแมวมามาพักด้วยก็โอเคนะครับก็ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ
อาร่วมเดินทางด้วยอื ม อืม แล้วแบบนี้อะค่ะ ในการที่จะเข้าพักอะค่ะ ต้องติดต่อก่อนไหม ต้องจองล่วงหน้า หรือว่าต้องทำยังไงบ้างอะคะ
โอเค ก็มีอยู่สองช่องทางนะครับถ้าจะเขาเรียกว่าให้ดีก็คือวางแผนเอาไว้ซะ
ค่ะ อา
นะครับแล้วก็จองล่วงหน้าตอนนี้ในปีที่ผ่านมานะครับในช่วงเทศกาลปีใหม่ปี
อ๋อ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยเราก็ได้ประชาสัมพันธ์นะครับผ่านท่านสามารถจองผ่านเว็บไซต์นะครับ
ค่ะ
ดับเบิลยู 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 booking นะครับแล้วก็
อืม
dot s w p d t h dot com
อา เดี๋ยวจะขึ้นให้ด้านล่างนี้นะคะใครที่วางแผนจะเดินทางอยู่นะคะ
อ่าเดี๋ยวลองขึ้นดูนะครับ
ก็แคปหน้าจอไว้เนาะ หรือว่าเซฟไว้ก่อนนะคะ
ครับ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากจะจองในพื้นที่ไหน ก็คือสามารถที่จะติดต่อใน คอนแท็กต์ เดียวกันได้ทั้งทั่วประเทศเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ contact เดียวเนี่ยพอเข้าไปนะครับก็จะมีทั้งหมด
อืม
สองร้อยหนึ่ง จุดนะครับมีที่จอดรถไหมเรามีที่จอดรถมีห้องน้ำนะครับมี breakfast ให้ด้วยนะครับถ้าตำรวจผมทำนะฮะ
โอ้โฮ สุดยอดมากเลยค่ะ
นะฮะท่านมี breakfast แล้วบางทีมีอาหารเย็นไปพักตอนตอนเย็นเนี่ยนะครับ
อ้อ
คือคืออาจจะไม่ได้เสิร์ฟให้ท่านโดยเฉพาะนะครับเพียงแต่ว่าตำรวจเองเขา
ค่ะ ทำทานกันอยู่แล้วแล้วก็อ่าเราไปแชร์ด้วย
ทานอยู่ที่นั่นทำทานอยู่ที่นั่นเราก็ เราก็ไปร่วมกันด้วยนะครับ
โอ๊ย ดีจังเลยนะคะ
นะครับเพื่อเพื่อจะได้เราก็จะได้รู้จักมักคุ้นกันนะครับ
อ้อ
เอ่อเมื่อกี้นี้นะครับในเรื่องของช่องทางการจองถ้าท่านเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นเหมือน
ค่ะ
Google Map เลยนะครับท่านขยายดูก็จะเห็นได้ว่าในเส้นทางที่ท่านจะเดินทางไปถึงเนี่ยมันจะมีรูปอาร์มตำรวจทางหลวงท่านจิ้มลงไปนะฮะ
อืม ค่ะ
มันจะมีรูปของหน่วยบริการมีจำนวนห้องพักที่ว่างแล้วก็จะมีลิงก์ที่จะจองห้องพัก
โอ
ท่านก็แค่กรอกรายละเอียดเท่าที่จำเป็นประมาณสัก ห้าหก หัวข้อเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีเจ้าเจ้าหน้าที่หรือตำรวจเนี่ยติดต่อท่านกลับมานะครับทางโทรศัพท์เบอร์โทรศัพท์ที่ท่านทิ้งให้ไว้นะครับเพื่อยืนยันหรือเพื่อแนะนำหลังจากนั้นเนี่ยพอท่านไปถึงก็สามารถที่จะเข้าพักได้ทันทีนะครับแต่ถ้าเกิดว่าท่านไม่ได้จองนะครับหรือจะเป็น walk in เข้าไปเลย
อื ม อืม อืม ค่ะสมมติว่าขับขับไปเออ เราเริ่มเหนื่อยอา
อ่ะโอเคเริ่มเหนื่อยนะครับก็สังเกตหน่วยบริการป้ายหน่วยบริการตำรวจทางหลวงหรือสถานที่ตั้งหรือเข้าไปในใน
ค่ะ
Google Map นะครับใน
อา
Google Map เองเนี่ยก็จะมีแผนที่หน่วยบริการตำรวจทางหลวงอยู่นะครับว่าหน่วยไหนอยู่อยู่ข้างหน้าท่านนะครับ
ค่ะ อืม
ท่านจอดรถเข้าไปสอบถามได้เลยว่าห้องพักว่างไหมถ้าห้องพักว่าง
อ๋อก็คือสามารถ walk in ได้เช่นกัน
ก็สามารถ walk in เข้าไปได้เลยนะครับท่านจะพักแค่หนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงจะหนึ่งคืนสองคืนสามคืน
โอ้โฮสองสาม
นะครับ
คืนได้ด้วยเหรอคะ
ครับได้ครับแต่ยังไม่เคยเห็นใครพักเป็นเดือนเหมือนกันนะครับถ้าพักเป็นเดือนสงสัยมันจะจะต้องมีค่าบริการนิดหน่อย
<laughs> เอ๊ะแล้วอย่างงี้คนที่พักแบบนาน นานที่สุดเนี่ยค่ะ เท่าที่ เท่าที่เปิดมาเนี่ยค่ะสถิติ
โดยส่วนใหญ่ก็ประมาณสักสองคืน
สองคืน
สองคืนนะครับเราเองเนี่ยไม่ใช่เฉพาะคนไทยนะครับโดยมีชาวต่างชาติที่เขาเดินทางมาที่เขาจักขับจักรยานมานะครับที่เขาท่องเที่ยวมาเนี่ยก็เคยมาใช้บริการกับเราเขาเองเขาก็สงสัยเขาก็ตกใจงงเหมือนกันว่าเอ๊ะ
โอ้ อ๋อ อ๋อ ค่ะ เอ๊ะ พักฟรีด้วย
เอ๊ะประเทศเขาไม่เห็นมีอย่างนี้เลยว่าหน่วยเอ่อหมายถึงว่าองค์กรราชการหรือว่าตำรวจทางหลวงต่างๆประเทศไม่เห็นมีที่พักฟรีอย่างนี้เลยนะ
ค่ะ อืม
เอ่ออย่างเกาหลีเนี่ยสองปีที่ผ่านมาเนี่ยมีนักท่องเที่ยวมามันพักกับเราเสร็จแล้วก็กลับไปก็ไปโพสต์นะครับในในเรื่องราวดีๆนะครับก็ทำให้ประเทศไทยของเราเนี่ยครับก็เป็นเป็นที่รับรู้นะครับของพี่น้องประชาชนหรือคนทั่วโลกครับ
ค่ะเรื่องราวดี ๆไปแชร์อืม ค่ะ อืม แล้วในเส้นทางเนี่ยค่ะ มีความถี่ในการที่จะตั้งจุดของตำรวจทางหลวงแบบมากน้อยแค่ไหน
โอเค
บางที อ้าว จุดนี้เรา walk in เข้าไป อ้าว เต็ม แล้วอีกประมาณกี่กิโลเราถึงจะเจออีกจุดหนึ่ง อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ โดยปกติหน่วยบริการตำรวจทางหลวงเนี่ยนะครับเราตั้งอยู่ตามจุดที่เขาเรียกว่าเป็นภูมิศาสตร์ในการดูแลพี่น้องประชาชนอยู่แล้วนะครับ
อืม
บางจุดเองเนี่ยนะครับก็มีระยะห่างประมาณสักห้าสิบกิโลเมตรบางจุดแปดสิบกิโลเมตรบางจุดเนี่ยแค่ประมาณสัก
ค่ะ อา
ยี่สิบถึงสามสิบกิโลเมตร
อ๋อแล้วแต่จุด
ก็แล้วแต่จุดนะครับแล้วก็จะอยู่บนทางหลักนะครับที่เรียกว่าเป็นทางหลวงนะครับหมายเลขหนึ่งหลักสองหลักสามหลักแล้วกระจายอยู่ทั่วประเทศนะครับทั้งหมดถึงสองร้อยหนึ่งหน่วยบริการนะครับ
อื ม ค่ะ อ๋อ โอ้โฮ แล้วแบบนี้เคยทำสถิติไหมคะว่า ก่อนที่จะมีโครงการนี้อะค่ะ มีการเกิดอุบัติเหตุเท่านี้ แล้วหลังจากที่เราประชาสัมพันธ์โครงการนี้ออกไป มีการลดการเกิดอุบัติเหตุ สามารถที่จะแบบบอกได้เลยไหมคะว่าเป็นกี่เปอร์เซ็นต์?
ครับตอนนี้นะครับก็อยู่ไปในช่วงเวลาของการเก็บข้อมูลนะครับที่จะวิเคราะห์เพราะว่าอย่างที่เรียนว่าถึงแม้เราจะทำโครงการนี้มานานแต่การประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบเนี่ยตอนนั้นยังถือว่าเรายังอ่อนอยู่แล้วกันพูดง่ายๆแล้วกันนะครับในช่วงปีนี้ที่ผ่านมาในปี
อ้อ ค่ะ เออยังไม่เข้าถึงอืมยังเข้าถึงน้อย
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยก็ถือว่าเป็นปีแรกที่เราเริ่มประชาสัมพันธ์แล้วมีพี่น้องประชาชนเนี่ยเข้ามาใช้บริการมากขึ้น
ค่ะ คือเริ่มมีแล้วใช่ไหมคะเริ่ม
ตอนนี้ก็เริ่มมีแล้วอย่างปี เมื่อปีปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยประมาณสัก
ค่ะ
สิบหก ห้องนะครับ สิบหก ที่นะครับจาก สองร้อยหนึ่ง หน่วยบริการก็ดูไม่เยอะนะครับ เพียงแต่ว่าในช่วงเทศกาลนะครับ
ค่ะ
พี่น้องประชาชนก็จะพักกันอยู่ในเส้นทางหลัก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็จะมีอยู่ไม่กี่หน่วยบริการ แต่ในช่วงสงกรานต์ปีที่ผ่านมาจาก สิบหก
เป็นยังไงบ้างคะ
ขึ้นมาเป็นยี่สิบห้า
อ๋อ
ก็จะเห็นได้ว่าอัตราการเติบโตเกือบ ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ นั้นเราหวังว่าในช่วงเทศกาลต่อไปนะครับ
อืม
ในช่วงปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยจะมีพี่น้องประชาชนเนี่ยมาใช้บริการกับเรามากขึ้น
ค่ะ
แต่อย่างที่เรียนนะครับว่าเราเปิดบริการทั้งปี
อืม
นะครับสามร้อยหกสิบห้า
อืม
วัน เพราะฉะนั้นเนี่ย
ไม่มีหยุดไม่มีพักไม่มีเหนื่อยกันเลยทีเดียว <chuckles>
ไม่ไม่มีหยุดครับ เพราะ เพราะตำรวจทางหลวงก็หยุดไม่ได้นะครับ เพราะหยุดแล้วก็ไม่รู้ว่าจะให้ใครมาดูแลพี่น้องประชาชนครับ
ค่ะ ค่ะ แบบนี้ถ้าเกิดว่ามาคนเดียวเหงาๆ ก็สามารถที่จะเข้าไปแวะ เข้าไปพัก เข้าไปพูดคุย
ใช่ครับ
แลกเปลี่ยนกันได้เนาะ โอ๊ย ดีจังเลยอะ แบบนี้ผลตอบรับเป็นยังไงบ้างอะคะ
ก็ผลตอบรับเนี่ยนะครับ เอ่อ จากผู้ที่เข้าไปพักแล้วกันนะครับ
ค่ะ
เอ่อ ผมว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็มีความรู้สึกทางบวกและมีผลตอบรับในทางที่ดีครับ
อืมรู้สึกอุ่นใจ
คืออย่างที่เรียนฮะ นอกเหนือจากรู้สึกอุ่นใจ รู้สึกเขาเรียกว่า
ค่ะ
เอ่อ ความรู้สึกที่มีต่อต่อตำรวจมัน มันเปลี่ยนแปลงไปจากความรู้สึกไม่ไว้วางใจนะฮะ
ค่ะอ๋อบางทีอาจจะกลัวอืม
เพราะว่า เอ๊ะ ตำรวจมีหน้าที่จะมีแต่คอยมาหาความผิดมาคอยจับเขาไหม แต่พอไปเห็นชีวิตจริงๆของตำรวจทางหลวงนะครับ
อืม ค่ะ
ที่เรามุ่งมั่นที่จะดูแลพี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกว่าทัศนคติของประชาชนที่เข้าไปพักก็เปลี่ยนไปนะครับ ซึ่งผมเห็นว่าก็ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
อ๋อ
ที่จะทำให้ทัศนคติเนี่ยของพี่น้องประชาชนกับตำรวจเนี่ยเปลี่ยนไปทางบวกมากขึ้นครับ
ค่ะ อื้อฮือ อา นี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆนะคะ ที่มาแชร์ในวันนี้ อ่ะ เดี๋ยวก่อนจากกันนะคะ ให้ผู้การฝากอะไรถึงประชาชนกันหน่อยดีกว่าค่ะ ช่วงใกล้ปีใหม่แบบนี้แล้วค่ะ
นะครับ ก็เรียนฝากพี่น้องประชาชนนะครับว่าอุบัติเหตุทางถนนเนี่ยนะครับ มันสามารถป้องกันได้
อืม
นะครับ ปัจจัยที่ปัจจัยที่เกิดอุบัติเหตุนะครับ มันมีอยู่ไม่กี่ปัจจัย สิ่งแรกเลยนะครับ ก็คือในเรื่องของคนขับขี่นะครับ หรือตัวผู้ขับขี่เอง โดยเฉพาะยิ่งการเดินทางไกลครับ ท่านต้องมีการเตรียมความพร้อมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการพักผ่อน ไม่ว่าจะเป็นการวางแผนเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็นการเลือกเวลาที่จะต้องเดินทางออกไปนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเส้นทางที่มีการจราจรติดขัดเป็นจำนวนมากนะครับ รวมถึงในเรื่องของการเสพ เสพ เสพของมึนเมาต่างๆพวกนี้ก็เป็นเรื่องของอันตรายนะครับ
อืม
การขับรถตามกฎจราจร การมีน้ำใจให้กันบนท้องถนน นั่นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับ ถึงแม้การ เอ่อ การอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นมันจะไม่รุนแรงนะครับ แต่มันก็ทำให้ท่านเสียเวลา
ค่ะ
อีกสองสิ่งที่ท่านจะต้องเตรียมคือในเรื่องของรถนะครับ ในเรื่องของความพร้อมของรถที่จะเดินทาง รวมถึงนะครับ ในเรื่องของเส้นทางที่ท่านจะไป แล้วก็ใช้การสังเกตในเรื่องของถนนนะครับ โดยเฉพาะถนนที่มีการซ่อมสร้าง
อืม
ท่านต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับอันนั้นก็เรียนฝากไว้เพราะว่าอุบัติเหตุเมื่อเกิดขึ้นแล้วนะครับ
อืม
มันไม่สามารถที่จะรีไวซ์หรือว่าจะถอยกลับมาได้
อืม
จะบอกอุ๊ยเสียใจขอขับใหม่ได้ไหม ซึ่งมันก็ไม่ได้
ค่ะ
เราก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์เช่นนั้นกับท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสูญเสีย เอ่อ ทรัพย์สินหรือชีวิตนะครับ เราก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นนะครับ
อืม
และหากต้องการความช่วยเหลือหรือมีข้อแนะนำของตำรวจทางหลวงนะครับ ติดต่อกับเราได้ที่ Facebook ตำรวจทางหลวงนะครับ รวมถึง call center หนึ่งหนึ่งเก้าสาม ของเราได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
โอ้โห อ่ะ คุณผู้ชมค่ะ ใครที่วางแผนการเดินทางนะคะ ก็วางแผนล่วงหน้ากันนิดนึง แล้วก็ถ้ารู้ว่าจะใช้เส้นทางไหนนะคะ ผ่านตำรวจทางหลวงเส้นไหนก็ booking กันก่อน จองกันก่อนนะคะ อยากจะเข้าพักหนึ่งคืนสองคืนได้หมดเลยนะคะ อย่างที่ท่านบอกไปแล้วว่ามีเบรคฟาสต์ให้ทานกันด้วยนะคะ โอ้ อบอุ่นแบบนี้นะคะก็อย่าลืมไปใช้บริการกันได้นะคะ
ครับ
วันนี้ต้องขอบคุณด้วยค่ะ พลตำรวจตรีเอกราชลิ้มสังกาศนะคะ ผู้ ผู้บังคับการตำรวจทางหลวงนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะผู้การ
ครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมค่ะ ข้างหน้าเราจะมีเรื่องราวอะไรดีๆมาฝากกันอีกนะคะ ห้ามพลาดเลยค่ะ ในรายการสามยอดวาไรตี้ค่ะ สามารถติดตามได้ สอง ช่องทางเหมือนเดิมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางออนไลน์ ทั้งทาง Facebook แล้วก็ YouTube หรือจะรับฟังจากสถานีวิทยุกระจายเสียงเสียงสามยอดกองบังคับการปราบปรามก็ได้เช่นกันค่ะ วันนี้หมดเวลาของเพลงแล้วค่ะ เจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ